หนองประจักษ์งดปั่นนะครับ ซ่อมถนน เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูซ่อมถนนแล้วปิดถนนเลย ปิดเลนเลย ซ่อมครั้งใหญ่ ปั่นไม่ได้ ตอนนี้อยู่บนทาง เดินทางวิ่งนะฮะ คงต้องออกข้างนอกอีกแล้วล่ะวันนี้ ดูแล้วหนองประจักษ์น่าจะยังปั่นไม่ได้อีกหลายวันนะฮะ ซ่อมใหญ่ ไม่ได้ว่าซ่อมใหญ่ก็ซ่อม เท่าที่ซ่อมได้แล้วมั้ง ไปข้างนอกดีกว่าวันนี้ ไปดูวิวกัน อ่ะตอนนี้หนีจากหนองประจักษ์ นะมาปั่นเส้นบ้านห้วยสำราญนะครับหลายปีที่แล้วนะ ถนนเส้นนี้หลุมบ่อเยอะมาก แล้วก็น้องหมาน้องหมานี่เยอะ ไล่กวดผมประจำแต่ก่อนนะ <laughs> แต่ตอนนี้เปลี่ยนไปตรงกันข้ามครับ ถนนเรียบดีมาก ทำถนนใหม่เกาะกลางถนน ไป แล้วถนนสวยมากเดี๋ยวถ่ายอินเสิร์ตให้ดูนะ วิวสวยเป็นถนนที่สวยอีกถนนหนึ่งเลยแล้วกันแล้วผมก็จะปั่นทะลุไปที่บ้านหนองไฮแล้วก็ไปทะลุบ้านตาด เหมือนเดิม เดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดูสวย เออและอย่างเส้นบ้านห้วยสำราญเนี่ย เขตบ้านห้วยสำราญเป็นเขตที่มี location คาเฟ่สวนดอกไม้ เยอะมากมีหลายที่มาก ส่วนที่ไหนสวยไม่สวยอะไรยังไงเดี๋ยว มาดูกันเอาเองแล้วกัน นะใกล้ช่วงหน้าหนาวแล้วก็ยิ่งดอกไม้ยิ่งเยอะ นะครับ เมื่อกี้ก็ผ่านสวนดอกไม้มา มีหลายที่ฮะเดี๋ยว insert ให้ดู โอเค ไปกันต่อ อันนี้ก็ป้ายสวนดอกไม้ หาว่าอะไร สวนดอกไม้อะไรสักอย่าง อ่านไม่ชัดจ้ะ รถน้อยฮะตั้งแต่ร้อยยี่ เอาสิ อืม อ่ะตรงนี้ก็อีกที่หนึ่ง สวนดอกไม้บ้านห้วยสำราญ อ่ะ สวนดอกไม้พิจิตร อ่ะ จริงๆมันมีหลายสวนดอกไม้ให้ผมถ่ายให้ไม่ทันแล้วบางที ก็ต้องเข้าซอยแยกย้ายแยกออกไปอีกหลายสวน เยอะเกิน นี่ก็สวนดอกไม้ฮะ กำลังจะปลูก ไร่มันสุดลูกหูลูกตาโค้งสวย จะถ่ายถนนให้ดู ถนนสวยฮะ วิวข้างทางเขียวขจี จะทะลุบ้านห้วยสำราญมาเขตเข้าเขตหนองไฮแล้วนะฮะ เส้นนี้ก็จะมีหลุม ประมาณหนึ่งเลยล่ะ จะให้ดูวิวสวย ดู โอ้โห มีภูเขาด้วยดู น่าจะเป็น ทุ่งนา มีหลุม ประมาณเนี้ย นะ เล็กน้อย ถึง ปานกลาง วิว ไม่รู้กล้องจะเห็นไหมนะแต่ว่าเท้าผมเห็นนะสวยมากเป็นภูเขา ทุ่งนา แล้วก็ หลุม ฮึบฮึบ เออ เดี๋ยวผ่านตรงนี้ไปก็ น่าจะดีขึ้น นะ หรือเปล่าเออน่าจะดีขึ้นแหละ ผ่านหลุม มาแล้ว แล้วก็มีน้องหมาด้วยดูเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยหลุมอีกหลุมอีกอือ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 ผ่านหลุม ผ่านน้องหมา แล้วก็ผ่านวิวสวยๆ เออ ถนนดีแหละ ผ่านทั้งหลุม ผ่านทั้งหมา ผ่านทั้งวิวสวย อะไรวะเนี่ย ไปกันต่อ อ่ะตอนนี้ทะลุเข้าเบสบ้านหนองไฮแล้ว วิวสวย อ้าว แย่งซีนกันหมดเลยรถ เห็นไหมเนี่ย วิวภูเขา แล้วก็ทุ่งนา เขียวๆ โอเค เดี๋ยวทะลุไปว่าบ้านตาด แล้วค่อยว่ากัน ไปกันต่อค่ำแล้ว สิบแปดนาฬิกายี่สิบเก้านาที ไปกันต่อ สิบแปดนาฬิกาสามสิบแปดนาที ถึงบ้านโคกราชแล้ว วิวเหมือนเดิม ไปกันต่อ ยอดเขานั่นไม่รู้จะเห็นไหม นั่นคือหลวงพ่อทันใจนะฮะ ไกลลิบๆเลยน่าจะไม่เห็นหรอก เปิดไฟสว่างไสวอยู่บนยอดเขาอะฮะหลวงพ่อทันใจ น่าจะมองไม่เห็น ขนาดหน้าผมตอนนี้ยังมองไม่เห็นเลยเพราะมันมืดมาก สงสัยจะหิวข้าวเฮ้ยเบื่อแล้วมองเนี้ยแป๊บ แปดนาฬิกาห้าสิบนาที เข้าสู่เขตบ้านตาด แค่เข้าเขตนะแต่ยังไม่ถึงบ้านตาดนะ <laughs> ไปกันต่อ สิบเก้านาฬิกา ถึงเจดีย์วัดบ้านตาด มืดไปหมด มีแต่เจดีย์ที่สว่าง นะเจดีย์ มีแค่เจดีย์ที่สว่าง นอกนั้นมืดหมดเลย วันก่อน แยกตรงข้างหน้านี้ก็ยังมีไฟตอนนี้มืดหมด มืดสนิทเลยไฟดับ สงสัยไม่ได้จ่ายค่าไฟ ช็อตนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รวยแล้วมั้ง <laughs> พรุ่งนี้หวยออก ถ่ายอะไรไม่ได้เลย ไปกันต่อมาถึงเขตตลาดบ้านตาดแล้วฮะ มีแสงไฟแล้วมีไฟ โอเค สิบเก้านาฬิกาสิบนาทีไปกันต่อ
It's a money gonna match my nasty. He was talking, got my throat raspy. It's like I've been a nasty girl, nasty. I've been a nasty girl. I've been a nasty girl. I've been a nasty, nasty, nasty. I've been a